สวัสดีครับผมแมงครับปูชาแนลนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าบ้าน ลุงหว่างนะครับเฮ้อพอดี ขี่จักรยานไฟฟ้ามาเจอลุงหว่างพอดีนะฮะทาสีนะฮะเนาะ โอ้ก็มาเจอช่างตั้มนะฮะนะ ฮะ ว้าวห้องน้ำสวยมากเลยนะฮะ โอ้โหห้องน้ำสวยมาก นี่ครับ นะครับลายสวยครับ ลุงหว่างทำอะไรอยู่เนาะนะฮะ
อ้าว
สวัสดี
ทาสีทาสี
ทาสีเลยฮะเนาะ
ทาสี
ผมไม่เจอลุงหว่างหลายวันเลยนะฮะ ลุงหว่างก็
ก็หยุดไปงาน
ฮะ
ก็หยุดไปงาน
หยุดไปงานนะงานขาวดำเนาะ
สีดำ งานชุดสีดำ
ฮะ ก็ทาสีเขียวสีขาวเนาะ
<laughs> ทาสีขาวก่อน ทาสีขาว รองพื้น
รองพื้นนะฮะแต่เอาทาสีขาวเสร็จอะไรแล้วก็เอาสีต่ออะไรต่อไปลุงหว่างลงไป
โอ้ยังไม่รู้เลยอันนี้ก็ต้องถามช่างตั้มดู
นะฮะ
แต่ว่าลุงหว่างรู้แค่ว่าทาสีขาวก่อน
ทาสีขาวก่อนเนาะ
ทาสีขาวรองพื้นก่อน
ใกล้เสร็จยังนะครับนะ
โอ้เหลือเยอะแยะเลย
เหลือเยอะ
ทั่วหมดเลย
ทั่วหมดเลยนะฮะอ๋อ
ทั่วหมดเลย ทาสีทั่วหมดเลย วันนี้ไม่เสร็จแน่นอน
วันนี้ ทาแต่เช้าเช้าเริ่มกี่โมงนะ
โอ้ยไม่ยังไม่ได้เช้าก็นี่ เริ่มจะทานี่แหละ
เริ่มจะทาแล้วนะอ๋อ
4 โมง 4 โมงแล้ว จะทา มาเตรียมอุปกรณ์กันเลย ถ้าใช้แปรงกลิ้งทามันจะเร็วอยู่
อ่าฮะ
แปรงแบบนี้มัน
แต่ว่าแผ่นแบบนี้มันก็ค่อยๆทาเนาะ
ค่อยๆทา มันก็เลยไม่เร็วเท่าไหร่
นะครับก็ดูลุงหว่างทาไปเรื่อยๆนะ FC ให้กำลังใจลุงหว่างกันนะครับ
ครับ
ลุงหว่างขานะครับผม
ลุงหว่างกกอก ไม่ใช่ลุงหว่างขา
<laughs> หยอกหยอกนะฮะ
ถ้าไปหาลุงหว่างขาไม่เจอแน่นอน
จริงเหรอฮะ search เข้าไปดูไม่เจอแน่นอนใช่ไหม
ไม่เจอ
อ๋อ
ต้องลุงหว่างกกอกถึงจะเจอ
นะครับ
ต้องพิมพ์ลุงหว่างกกอกได้ FC
อ๋อ อ่าฮะ
เดี๋ยวพา FC ดูทั่วหรือยัง
อ๋อดูรอบบ้านใช่ไหม นะครับ
ก็ดูข้างนอกข้างใน
อ๋อได้เดี๋ยวผมพา
ดัด
FC ดูนะฮะแต่ว่า
ฝาก่อน
ข้างในสวยมากนะครับเนาะ
สวย
สวยมากเลย
ห้องน้ำก็ดูเลยสวยมาก
ครับบ้านของใครลุงหว่างรู้ไหม
โอ้ ลุงหว่างก็ยังไม่รู้เลย
<laughs>
ถ้าเป็นบ้านของใครทำไมถึงโชคดีจังสวยงามมากเลย
โชคดีนะฮะเนาะ
บ้านสวยงาม ออกเงาวับวับนู่นแหละ
บอกว่าพับเลย
ว่าสาวปานว่าจะมาทาด้วยมั้งวันนี้
อะไรนะ พี่สาวปานก็จะมาทาด้วยนะผม ทาช่วยลุงหว่างใช่ไหม
ก็
อ๋อ
ได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่นะฮะ
ได้ยินว่าจะมาแล้ว
ฮะ
มันมีสองคนทาก็จะเร็วอยู่
อ๋อสองคนนะฮะก็จะเร็วนะฮะเนาะคนเดียวก็ ค่อยๆทาไปนะฮะ
ค่อยๆทาไป
สองคนเนี่ยเร็วนิดนึงอยู่นะฮะเนาะ
สองหัวดีกว่าหัวเดียว
สองหัวดีกว่ากระเทียมรีบนะฮะดีกว่าหัวเดียวนะฮะ
เออ
ช่วยคิดช่วยอะไรช่วยกันมันก็จะได้เร็วงานก็จะไปเร็ว
แล้วถ้าภูจะคิดเอาสองหัวไหมล่ะ
ผมเอาหัวเดียว
<laughs> นั่นแหละ เราต้องเอาหัวเดียวก่อนเนาะ
ลุงหวางจะเอาสองหัวเลยเหรอ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาสองหัวนะ
ไม่เอา <laughs> เอามาให้มันยุ่ง
จริงเปล่า
จริง ถ้าเอามาแล้วมันจะยุ่ง
ยุ่งหา
ต้องอยู่
ลุงหวางก็มี เพื่อนคู่คิดนะคู่ชีวิตนะ
โอ้ยคู่ชีวิตนี่ชีวิตแบบไหนชีวิต <laughs> ชีวิตอลเวงเหรอ
ลุงหวาง
หรือว่าชีวิตวุ่นวาย ก็สักเอามา
ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกันกินข้าวด้วยกันอย่างเนี้ย
มันไม่เหมือนกับเราคิดนะ
ไอ้ลุงหวาง
ถ้าไปเหมือนกับเราคิดมันก็สวรรค์
โอ้โห
แต่อันนี้จะไปป่านะ
ไปไหนนะ
โอ้เดี๋ยวจะไป ป่านั่นแหละ
ไปป่านู่นเลยนะฮะ
ไม่เข้าทาง
อ๋อ
จะไป ลำบากตากตำ
ลำบากนะฮะ
อยู่คนเดียวสบายแล้ว
อ๋อ นะฮะ
อยู่กับลูกก็สบายแล้วล่ะ ไม่อยากจะคิดแล้ว
ไม่อยากจะคิดนะฮะเนาะ
เพราะว่าเราก็แก่แล้วเฒ่าแล้วแต่อย่างทัพภูยังหนุ่มอยู่
โอ้ยผมก็แก่แล้วเหมือนกันลุงหวาง
<laughs> ยังหนุ่มยังโสดอยู่
โทนนะฮะลุงหวางก็กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่
ไม่มี
นั่นแน่
ไม่มีไม่มี พา FC ดูสี
<laughs> นะฮะเราก็จะพา FC เดินดูรอบๆบ้านเนาะ
เออ
เนาะฮะ
ดูเลย
ไปกันเลยนะครับ FC แต่เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาให้ FC ได้ดูห้องน้ำกันก่อนว่าสวยมากเลย ก็เลยแวะก่อนนะฮะ
โอ้ย สวยสวย
ไปกันครับผม
เดี๋ยวลุงหว่างก็ยังไม่ได้ถ่ายอยู่
นี่นะครับ ติดผ้าม่านสีสวย ยอดนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ FC ไปดูห้องนี้ก่อน นะครับผม ห้องนี้ว้าวยอดมากเลยข้างใน นี่นะครับสวยมาก ห้องครัวซึ้งเสียงมีอะไรหมดนะครับเป็นแยกเป็น2ห้องนะฮะ นะครับเราจะพาเดินๆนะครับรีวิวห้องเลยรีวิวบ้านเลยนะฮะเนี่ยนะครับผม ว้าวแล้วก็ช่องปรับอากาศโอ้สุดยอดเจ๋วมากนะฮะเนาะ นี่นะครับสีขาวละมุนนะฮะ สุดยอดนะฮะ ก็กระจกก็ชัดแจ๋วนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ นะครับ ครับผม ก็หลังห้องอันนี้ก็เป็นเจ้าน่าจะเป็นห้องครัวนะ FC มันจะผัดเป็น2ห้องนะฮะกุญแจก็ซื้อมาเรียบร้อยอยู่นะฮะเนาะเป็นซิงค์ล้างจานล้างถ้วยนะฮะ นี่นะครับระบาย ช่องระบายแล้วก็ แดดเวลาแดดมาก็จะไม่ อับนิดนึงนะฮะนะฮะ นี่นะครับผม นะครับ สวยมากเลยครับผม จะมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับน้องก็จะ ขึ้นมีบันไดขึ้นนะฮะ เราก็จะไปดูข้างบนนะ FC ครับแต่ตอนนี้มันร้อนนะฮะ FC นี่นะฮะ ข้างบน ทางขึ้น ก็จะ ลานปู่ เห็นคนเลย นะครับผม นี่นะครับ สวยมาก แล้วก็จะเห็นปูเลยนะฮะเนาะ สีก็ซื้อน้ำ อะไรต่างๆน้ำดื่มนะฮะอากาศร้อน นะฮะเนาะ โอเคให้พอดูประมาณนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ไม่แน่ชัดว่าบ้านนี้บ้านของใครนะฮะเนาะไม่รู้นะฮะเนาะแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแมงทับภู Channel ครับขอบคุณมากครับผม